สวัสดีครับจาก ESS SYNTECH นะครับ ก็จะมานำเสนอตัวอุปกรณ์ใหม่นะครับ จะเป็น Ring Scanner นะครับ จะเป็นแหวนสำหรับใช้สแกนบาร์โค้ดนะครับ ตัวนี้จะเป็น 2D Ring Scanner นะครับ ยี่ห้อ NITA นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการเชื่อมต่อเป็น Bluetooth นะครับ เราสามารถยิงเข้ากับอุปกรณ์ได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับว่าจะเป็นตัวโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ที่มี Bluetooth นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวมือถือสมาร์ทโฟน iOS หรือ Android นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความจุภายในครับ2เมกะไบต์นะครับ สามารถยิงเก็บข้อมูลได้ 100,000 บาร์โค้ดภายในนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีปุ่มกดดังนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ก็ถ้าเรากดค้าง 5 วิเนี่ยจะเป็นการเปิดปิดนะครับ ส่วนตัวนี้คือปุ่มสแกนไว้ยิงตัวบาร์โค้ดนะครับ ด้านนี้จะเป็นตัว พอร์ต USB นะครับสำหรับ เราเสียบชาร์จได้นะครับ ก็คือใช้อะแดปเตอร์แบบนี้ นะครับ แล้วก็ใช้สาย USB ในการชาร์จไฟนะครับ ระยะการใช้งานของมันก็จะชาร์จ1ทีนะครับ ก็จะใช้งานได้ประมาณ 7 ชั่วโมงครับ แล้วก็นำมาชาร์จอีกประมาณ 2 ชั่วโมงแบตก็จะเต็มนะครับ แบตความจุ 500 มิลลิแอมป์อนะครับ ก็อันนี้เรา pair จับคู่กับตัว Ring Scanner ไว้แล้วใน Windows ที่มีโน้ตบุ๊กนะครับ ที่เป็นโน้ตบุ๊ก ก็จะลองยิงบาร์โค้ด ข้อดีของตัวนี้อีกอย่างนึงก็คือหัวอ่านบาร์โค้ด 2D นะครับ ก็จะดีมากเลยนะครับ จะเป็นหัวอ่านแบบที่สามารถอ่านบาร์โค้ดได้อย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการใส่ผมถนัดมือขวานะครับ ก็เอานิ้วชี้เนี่ยสอดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็รัดแบบนี้ ตรงนี้ปรับระดับได้นะครับสำหรับคนที่นิ้วใหญ่นิ้วเล็กก็จะสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ก็ปรับให้พอดีกับการใช้งานนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งในการกดยิงนะครับ เช่นเราทดสอบการยิงครับ เห็นได้ว่าความเร็วในการยิงเนี่ยสูงเลยนะครับ เพราะว่าตัวหัวอ่านเนี่ยมีคุณภาพดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมีความทนทานสูงเลยนะครับ ส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ โอเค อันนี้ยิงเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เป็น Bluetooth ต่อไปเราก็จะตัด Bluetooth กับคอมพิวเตอร์ทิ้งไปนะครับ สัญญาณตัวนี้ที่เคยกระพริบก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าไม่ได้เชื่อมต่อแล้ว แล้วก็มาต่อกับสมาร์ทโฟนแทนนะครับ ก็เข้าไปที่ device Bluetooth นะครับ แล้วก็เปิด Bluetooth ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเห็นตัวเลข 4 ตัวนะครับ เช่น 9488 ตัวนี้เราก็ทำการจับคู่ connected แล้วนะครับ ก็คือ Bluetooth นี่ก็มีความเร็วสูงเหมือนกันนะครับ ก็ทำการยิงบาร์โค้ดได้เลยนะครับ ดูนะครับ ก็จะส่งข้อมูลเข้ากับสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ ครับรวดเร็วมากครับ บาร์โค้ดอ่านได้ทุกแบบครับ บาร์โค้ดเล็กๆอย่างเงี้ยครับ5 มิล ก็อ่านได้นะครับ อีกโหมดหนึ่งที่ทำได้คือ ถ้าเราตัด Bluetooth แล้วปุ๊บแล้วเราเอาไปยิง นะครับ ยิงแบบนี้ มันจะเก็บข้อมูลไว้ภายในตัวได้นะครับ เก็บไว้มันมี memory อยู่นะครับ หลังจากเราเก็บข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เสียบสาย USB นะครับ แกะมันออกมา ตัวสาย USB นะครับ เพื่อที่จะเอาข้อมูลไปใช้งานเป็นไฟล์นะครับ อันนี้ก็เปิดตัว USB ขึ้นมานะครับ นี่ เสียบเข้าไปนะครับ ดูนะครับ ปึ๊บแล้วเราก็เสียบคอมพิวเตอร์ไปเลยนะครับ เป็น USB ธรรมดา ก็จะ เครื่องเนี่ยมันจะสร้างขึ้นมาเป็น drive นะครับ เหมือนเราเสียบแฟลชไดรฟ์ไดรฟ์หนึ่งนะครับ เช่นนี่ครับลิงแบบนี้ เปิดเข้ามาเนี่ยจะเจอกับไฟล์ text นะครับ เราก็สามารถดับเบิลคลิกไฟล์หรือ Copy ตัวไฟล์ที่มันมีข้อมูลที่เรายิงไว้เมื่อกี้ครับ เป็นบาร์โค้ดที่เรายิงเก็บไว้ทั้งหมดเนี่ยออกมาใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ที่บริษัท ESS SYNTECH นะครับ 025301613 นะครับ ต่อ 6 แผนก support หรือทาง Line แอดหรือ Facebook ก็ได้ครับ สวัสดีครับ